สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูเซี่ยงจี๊ทอดกระเทียมพริกไทยกันนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ หอมกระเทียมแล้วก็พริกไทย โรยด้วยกระเทียมข้างบนน่ารับประทานสุดๆนะครับ ตัวเซี่ยงจี๊ก็หอมนุ่มละมุนในปากสุดๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็จะเป็นเซี่ยงจี๊นะ เซี่ยงจี๊ผมก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ วิธีทำยังไงให้เซี่ยงจี๊ของเราไม่มีกลิ่นนะครับ ทำได้ง่ายๆไม่ยากนะครับ ส่วนวัตถุดิบต่อไปของเราก็จะเป็นกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับ 3 อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอามาตำรวมกัน วัตถุดิบของเราก็มีเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปหั่นเตรียมเซี่ยงจี๊เพื่อที่จะนำไปทอดกันต่อเลยครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ไม่ต้องใหญ่จนเกินไปนะ ทำตามนี้เลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตำสามเกลอกันนะครับ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับ กระเทียมเราจะใช้ไม่หมดนะครับ จะแบ่งไว้อีกครึ่งหนึ่ง เอาไว้เจียวกระเทียม เพื่อที่จะโรยหน้าด้วยนะครับ ตักออกเลยนะครับ ตำเสร็จแล้วก็ตักออกเลย เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมอีกครึ่งหนึ่งมาตำเพื่อที่จะนำไปเจียวกันต่อครับ ตำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องตำละเอียดมากนะ ตำแค่พอกระเทียมหยาบๆนะครับ หรือเป็นบุบๆก็พอนะครับ เสร็จแล้วตักกระเทียมพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเลย อย่างแรกของเราก็จะเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ เจียวจนหอมเหลืองเลยนะ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำกระเทียมไปพักไว้ก่อนนะครับ แยกน้ำมันไว้ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดสามเกลอกันต่อครับ ใส่ลงไปเลย ผัดจนหอมนะครับ แล้วเราก็จะตามด้วยเซี่ยงจี๊นะครับผม ใส่เซี่ยงจี๊ลงไปแล้วนะครับ เราก็จะผัดเซี่ยงจี๊จนสุกเลยนะครับ ในการผัดเซี่ยงจี๊ของเราหรือทอดเซี่ยงจี๊ของเรา เราก็จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าการทอดเซี่ยงจี๊เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะคายน้ำออกมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาสักนิดนึง เดี๋ยวตัวเซี่ยงจี๊เองก็จะสุกแห้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ผัดมาจนได้ที่แล้วก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนะครับ เป็นอย่างแรกตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลยนะ พอส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอากระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็แบ่งไว้อีกครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะไปตกแต่งหน้าตาอาหารเพื่อความสวยงามนะครับ ใส่กระเทียมลงไปแล้วเราก็ผัดต่ออีกสักนิดนึงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟลงจานกันเลยครับ แอดมินบอกเลยว่าหอมมากๆ น่ารับประทานสุดๆนะครับ จัดเสิร์ฟลงจานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราแบ่งไว้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ โรยเพื่อความสวยงาม ใครจะโรยยังไงก็ได้นะครับ โรยเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยผักชีเพื่อความสวยงามก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ น่ารับประทานมากๆนะครับเพื่อนๆ ครับ ใครชอบคลิปนี้กันบ้างครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็เลิศนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ